สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนั่นเอง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้บ่าวสีลัดก็ได้มาเยี่ยมยาม
ยังว่าสิได้ไปตัดรูปให้
ทางน้อง จิมมี่เนาะเพิ่นว่าซั่นซะ
ใส่ YouTube ของ
บ่าวสีลัดเองก็
ของลาวบ่ให้ใส่นำ
เพิ่งมาอันครั้งแรกเด้อมื้อนี้ก็ได้
รูป YouTube นะ
มื้อนี้ก็บ่าวสีลัดก็บ่ได้มาผู้เดียวเนาะก็มาทางนี้เพิ่น มือใหม่เนาะนี่เนาะเพิ่นสิชื่อว่าจังใดเนาะเพิ่นนี่
สบายดีสาวหลาน้อยอินดี้เด้อ
อ๋อเป็นมือ ช่างเฮ็ดช่อง YouTube มือใหม่บ่เพิ่นนี่
โดยแม่นแล้วฝากช่องในเด้อฝาก FC บาสิรัตเขากดติดตามในสาวหลาน้อยในเด้
โดยฝากช่องเพิ่นเด้อสาวลาน้อยอินดี้เพิ่นว่า
อ
โดย ตอนนี้บ่าวสีลัดก็ได้เข้ามาหาทาง น้องหยัง น้องจิมมี่บ่
มี โดย
โดย นี่เนาะบ่าวสีลัดก็ได้อยู่กับทางน้องจิมมี่แล้วตอนนี้ก็ได้
โดยสบายดีน้องหล่ะ
โดยสบายดี
โอ้ยสำบายดี
โดย
เป็นไดเนาะสบายดีอยู่บ่น้องจิมมี่
ก็สบายดีอยู่
อ๋อ เป็นไดเก็บบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่มื้อนี้
ก็เกี่ยวอยู่
เกี่ยวอยู่บ่มื้อนี้บ่ได้ลงบ่มื้อนี้
โดย ลงแต่ว่านอนหลับ
อ๋อ
ใกล้สิแล้วแล้วบ่น้องหล่ะ
ก็ยังหลายอยู่
อื
เพราะว่าเกี่ยวมันบ่ได้หลายคนเดะ
ม โดย
เกี่ยวจักคนเกี่ยวข้าวอยู่นานี่
ก็ประมาณ4คนนี่แหละถ้าว่าหลานไปแล้วก็เหลือ3เพราะว่ามีบ่มีคนเอาเด็กน้อยก็เลยผู้หนึ่งอยู่เอา
สี่คนบ่ อ๋อโดย
น้องหล่ะมีอายุจักปีเนาะ
ก็ประมาณ16นี่แหละ
โอ้16ปีเนาะ
โดย
อา
โดยได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เวลานี้
กินแล้ว
อันนี้คือเถียงนาเจ้าเองบ่น่ะ
แม่นเรือนก็แม่นนาก็แม่น
มาอยู่บ่อนเดียวนี่บ่
โดย
อ๋อบ่อยู่ในบ้านบ่ได้อยู่บ่ซะ
บ่ เพราะว่าม้างมาแล้วแต่อยู่พู้นนะ
มางออกมาอยู่นาประจำเลยบ่
โดย
อ๋อโดย
สบายเนาะแบบนี้เนาะ
โดย
จั่งใดอันภายในเรือนนี่มีพี่น้องจักคนในเรือนอัน น้องนี่
ก็ประมาณ6-7คนนี่แหล้ว
6-7 คนอยู่นำกันหมดเลยบ่
แม่นแบบเทิงแม่เทิงหลานอิหยังก็ประมาณ6-7คน
อ๋อ
อืม
อันนี้ทางพ่อทางแม่เพิ่นไปไสเนาะ
ปานนี้
เพิ่นลงไปเกี่ยวข้าวพ่อบ่มีแล้วเพิ่นเสียแต่น้องยังน้อย
อ๋อ
ยังประมาณ10 ปีพู้นเพิ่นเสีย
โดยเสียใจนำเด้อ
เฮ้ย
โดย
โด
<coughs>
ยเนาะแล้วเป็นจั่งใดเนาะเรื่องราวของน้องเพิ่นนี่
ก็จบลงแล้วเลิกรากันเรียบร้อยแล้วบัดนี้
โดยก็
โดย
โอเคเนาะก็
โดย
เลิกรากันไปที่เรียบร้อยแล้ว
โดย
ว่าซั่นซะโดยมา
เลิกลากันโดนแล้วบ่
ก็เกือบสิเข้า2 อาทิตย์แล้วเดะ
อ๋อ
ก็หลายมื้อเติบ
ยังบ่ทันฮอดเดือนเนาะ
โดย
เหตุผลเกิดจากหยังน้อ
ก็แบบความบ่เข้าใจกันหลายอย่างนี่แหละ แบบ
อ๋อ
ผู้หนึ่งมันเป็นแบบหนึ่งผู้หนึ่งก็เป็นแบบหนึ่งแบบเราบ่เข้าใจกันแล้วก็เลยต่างคนต่างแบบแยกทางกัน
อ๋อ
โดย
ก็ ต่างคนต่างบ่เข้าใจกันเนาะ
โดย
คนเป็นอีกแบบอีกคนก็เป็นอีกแบบมันก็เลยแบบอยู่นำกันบ่ได้
แม่น โดย ผู้หนึ่งมักแบบหนึ่งผู้หนึ่งมักแบบหนึ่งก็เลยมันเข้ากันบ่ได้
โดย ก็เข้าใจเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นก็ได้
เลย ปะกัน
โดย
ก็ซึ่งหลายๆคนก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็อยู่นำกันบ่ได้ดอกผู้ใดก็ได้
โดย
ถ้าใจบ่ตรงกันเนาะ
โดย
แล้วอัน เป็นแนวใดทุกมื้อนี้อันคิดอยากคุยผู้บ่าวอยู่บ่
โดย ถ้าคุยก็คุยได้ ถ้าว่าแบบคบอิหยังกันก็แบบยังบ่พร้อม ถ้าคุยคุยกันไปก่อนนั้นได้ตอนนี้
คุยกันลมแบบหมู่กันไปก่อนจั่งซี้บ่
โดย แบบเบิ่งกันไปก่อนหั้นนะ
อ๋อ เบิ่งโดนๆเนาะบัดนี้เนาะ
โดย เพราะว่ามันก็เป็นบทเรียนที่ว่าใหญ่ที่สุดในชีวิตหั้นนะนี่ เจอแบบ
โดย
ครั้งแรกก็แบบเจอเลย
อันนี้คือครั้งแรกเลยบ่นี่
โดย
อืม ก็คันจะคุยก็คุยได้เนาะ
โดย
เพียงแต่ว่ายังบ่ถึงขั้นว่า อิหยังก็ไปมาหาสู่กันเนาะ
โดย
ก็คุยแบบหมู่แบบคู่หรือว่าอ้ายน้องไปนี่แหละ
โดย
โดย แล้วอันนั้น มีหลายคนบ่ที่มาหาทางน้องเพิ่นทุกมื้อนี้
ก็มีหลายอยู่
อืม แล้วนาของน้องนี่อยู่ไกลบ่จากบ้านนี่
ก็ มีแหละเท่าที่เห็นนี่แหละจาก อันนี้ก็บ่ได้ไกลปานใด
อ๋อ
เมือนี่ก็ ประมาณหลักปลายบ่ส่ำสิฮอด
โดย
บางทีก็บ่ฮอดดอกบ่ฮอดหลัก
แต่ทางมาก็ลำบากแหน่สักหน่อยหนึ่งเนาะ
<laughs> ทางลำบาก
แม่น เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นยามฝนมันก็ยากยากแหน่
อ๋อโดย
คันว่า มาแต่ช่วงนั้นแฮ่งยาก อันนี้ยังว่ามันบ่ได้ตกหลายมื้อแต่โดนเติบแล้ว
โดย
มันก็เลยแห้งแหน่
ดีแล้วเรามาช่วงนี้ซะเนาะ
โดย คันมา
ข้ามห้วยข้ามฮ่องมาว่าซั่น
<laughs> เพื่อสิมาหาโตคนดังได้ว่าซั้น
<laughs> โดย
แล้วเฮ็ดข้าวแต่ละปีนั้นกุ้มกินอยู่บ่
ก็บ่กุ้มดอกแต่ละปีก็แบบ แต่เก่าก็มันบ่ได้หลาย เพราะว่าอันนี้ก็ ที่เห็นนี่ก็นาน้องนำ แม่นว่า
อ๋อ โดย
เฮ็ดนาน้องนำ
โดย
โดย
แล้วน้องจิมมี่นี่เป็นลูกคนที่เท่าไหร่เนาะ
เป็นลูกสาวหล้า
โอ้ลูกสาวหล้าเนาะ
โดย
<laughs> ค่าดองคือสิแพงเนาะ
ก็บ่แพงดอก
แล้ว แต่ทางพ่อทางแม่เพิ่นเนาะ
โดย
นั่นจ้ะ ว่าเรื่องเฮ็ดข้าวเฮ็ดนานี่ ยังบ่กุ้มนี่ได้อันจักเดือนเนาะว่าแบบ
บางทีก็ ปีแต่เก่าก็ประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองนี่ก็น่าจะเบิดแล้ว เพราะว่าแต่เก่าแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ย
อ๋อ
ปีนี้แบบเปลี่ยนข้าว เนาะเปลี่ยนข้าวแล้วมันก็อยากงามแหน่ปีนี้
งามอยู่บ่
โดย
โดย
ปีแต่เก่าใส่ข้าวขาวมันบ่ค่อยงาม
โดยโดย มันบ่กุ้มให้ได้ซื้อเอาบ่หรือว่าแนวใด
แม่น ซื้อเอา
อืม มีอัน
สอบหนึ่งนี่ประมาณจักพันจ้ะ
แต่
อ๋อซื้อเอาเนาะ
โดย
มีอันทางแล้วไอ้น้องที่เรือนมีอันผู้ใดไปหาเงินนั่นทางไทยอยู่บ่
มีแต่เอื้อย แต่ว่าไปช่วงนี้เพิ่นก็ เฮ็ดงานบ่ได้ เพิ่นเป็นคนเจาะคนผ่านี่เฮ็ดงานบ่ค่อยได้ช่วงนี้ก็ ไป
อ๋อ แล้วทางน้องบ่คิดที่สิลงไปหาเงินอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่แต่ว่ายังบ่มีบัตร แล้วอีกอย่างก็พี่อ้ายไปแล้วก็คันอ้ายไปอยู่เรือนเมียก็มันสิบ่มีไผอยู่นำแม่พร้อม
อ๋อก็ซึ่งทางน้องนี่อยู่กับแม่
แม่น
โดยโดยก็อยากลงอยู่เนาะไทยเนาะเพียงแต่ว่ายังบ่มีบัตรเพิ่นว่า
โดย โดย
กับอีกอย่างมาก็อยากเบิ่งแยงแม่ว่าซั่น
โดย
เฮ็ดบัตรนี่แพงบ่น้องล่ะ
โดย
ก็ประมาณ6,000ปลายนี่แหละ
อืมหก
เฮ็ดด่วนบ่บ่คนไปนี่
ด่วนบ่
ก็ว่าด่วนก็บ่ด่วนจัก3-4ทิศ ซั้นเดือนหนึ่งนั่นแหละ
อื ม
อืมเห็นหลายคนเฮ็ดเนาะสิตกอยู่ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า2เดือนส่วนหลายก็ได้
โดยโดย
แม่น
อืมโดยโดยโดย ปีหนึ่งได้จักสอบเฮ็ดข้าวนี่
ก็ประมาณ30ปลายบางทีก็
30ปลาย เวลาที่เขาปั้นเอาเองบ่หรือว่าฟาดเอานี่
ก็ปั่น
อืมคันผ่านนี่คือสิบ่ไหวได้เนาะ
เพราะว่าบ่สิรัดน่ะแนมมาเนาะว่าทางรถปั่นเขาเจ้าเข้าทางใด
ก็เข้าทางพู้นมื้อนั้นก็ปั่นแล้ว
อ๋อมาทางพุ่นบ่
อืม
โดย
อ๋อเพิ่นมีเส้นทางอยู่เนาะ
มีทางอีกเนาะ
โดย
อืมตะกี้ว่าขามห้วยขามห้องมานะ
ก็ถือว่า พอเห็นทางมาก็มันลำบากนะแคบพร้อมหั้นนะ โดยโดยก็คืออันนี้เนาะจะอยู่เป็นหลักแหล้วเนาะทั้งเป็นอันเถียงนาหรือว่าเป็นเรือนเป็นบ้านหั้นแหละ
โดย โดย
โดยโดยอยู่นี่ประจำเลยเพิ่นว่า
โดย
มีห้องน้ำมีหยังครบบ่
ห้องน้ำก็บ่มี
ไฟฟ้าเด้ไฟฟ้าก็
บ่มี
อืมบ่มีไฟฟ้าเนาะ
เราแหละ ยามค่ำกลางคืนเด้ซะ
ก็แบบไต้หม้อไฟแบบ น้อยเอา หม้อไฟที่
มีบ่ไฟน้อยหั้นได้บ่
เขาใช้ โดย
โดยโดยโดย ยากหนึ่งเนาะอยากลำบากยามกลางคืนเด้นี่
โดย
มา
แล้วเวลาอันแบตโทรศัพท์เบิดได้ซะน้องละ
ก็เมือสากอยู่บ้านหัวผาย เมือสากอยู่เรือนน้อง
อ๋อ
เรือนแม่ใหญ่
อืม
ไกลบ่บ่อนไปสากแบตกะ
ก็อยู่หัวพายก็บ่ได้ไกลปานใดดอก
ย่างไปนี่บ่
ขี่รถ
โดย
แต่เก่าก็ย่าง อันนี้ก็แต่เก่าก็น้องบ่ได้เล่นโทรศัพท์ดอก เราก็มาเล่นวานซืนนี้ ก็ซื้อโทรศัพท์
อ๋อ แต่เป็นหยังคือบ่ดิ้นเนาะแต่เก่านะ
เอ้า ก็เรื่องที่ว่าเพิ่นบ่ให้เล่นนั่นแหล้ว
โอ้เพิ่นบ่ให้ดิ้นเนาะ
อ๋อ
แม่น เล่นแล้วมีแต่แบบเพิ่นร้ายหั้นนะ
ห้ามให้เราเล่นโทรศัพท์
โดย แล้วก็เลยบ่ได้เล่น
อื
อันนี้เราก็ซื้อใหม่
ม โดย
นี่แหละเนาะเหตุผลเพิ่นก็ได้ก็หลายอย่างหั้นแหละแต่บ่าวสิลัดก็อันบ่ถามถึงเนาะเพราะว่ามันก็เรื่องเราก็
แม่น
โดยมันผ่านมาแล้วเนาะ
เกิดมาบ่โดนเนาะว่าซั่นซะผ่านแล้วก็ผ่านเลยซะ
โดย โดย
โดย
มีแต่ว่าขอให้น้องได้เจอคนที่ดีเนาะ
ถ้าน้องพร้อมใจเมื่อใดก็ให้เจอคนที่ดีหั้นแหละคนที่แบบเอาอกเอาใจเราหรือว่าเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันเนาะว่าซั่นซะมาก็อยู่นำกันได้หั้นแหละ
โดย โดย
เฮ็ดหยังก็เจ้าเฮ็ดนั่นข้อยก็เฮ็ดนำหั้นนะ
โดย
แบบซั้นเฮ้ยบ่แม่นว่าเจ้าเฮ็ดอันนั้นโอ๊ยข้อยบ่ให้เฮ็ดเจ้าเล่นอันนั้นข้อยบ่ให้เล่นจั่งซี้บ่ได้เนาะ
โดย
มันก็อยู่นำกันยากเนาะ
แม่น
แม่นคัดค้านเราเราก็คำว่าคู่ชีวิตเนาะมันบ่แม่นคนบังคับชีวิตถ้าคนบังคับชีวิตเรานี่อยู่นำกันบ่ได้
โดย
โดยทางหน้านี่ก็บรรยากาศดีเนาะเพิ่นก็ได้
<laughs> ก้อยคำลงมาแหละเนาะ
อันนี้เลี้ยงไก่นี่ไก่จะเบิดบ่เป็ดไก่นี่
บ่ แบบน้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่ได้ แบบเลี้ยงแล้วมันตาย มีแต่ของอ้ายของแม่
อ๋อเลี้ยงแต่มันตายเนาะ
แม่น
อืมบ่แม่นน้องหลาขากินบ่เนาะ
บ่ ถ้าว่าบ่ตายมันก็ ถ้าเลี้ยงใหญ่มาลูกมันก็ได้
เออ
แต่ว่ามันก็ตายไปเบิด
โอ้เนาะ
เป็ดมันแบบจักแนวใดดอก
โดยๆ
เนาะแสดงว่าเพิ่นบ่อยากให้น้องเลี้ยงหั้นแหละ
อืม <laughs>
อยู่นี่เนาะว่าซั่นซะค่ำกลางคืนนี่บ่หนาวบ่พิลึกบ่
ก็หนาวอยู่
มีหยังแหน่ขาดแคลนในภายในเรือนน้องแหน่
ก็มีหลายอย่างแหละ ไฟก็บ่มี แล้วก็แบบ โอ้ มันก็มีหลายอย่างนะ บัดข้าวน้ำก็บัดอึดก็อึด ถ้าว่าบัดน้ำสร้างอีก น้ำใช้ก็บ่มี
อื
คันว่าได้สร้างก็
ม
บัดมันขุ่นมันก็ขุ่น
ทุกมื้อนี้อันเอาน้ำสร้างบ่
แม่นแต่ก็
น้ำสร้างน้ำบ่อนี่บ่
แม่น สร้างแบบเขาสูบเอาแหละ
อ๋อ
ก็ของเพิ่น แต่มื้อยังบ่รู้ว่ามื้อใดเขาสิมาเอาดอก
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาแล้วตกแลง
ของเพิ่นนี่คือของไผเนาะ
ก็ของคนที่ว่าเลิกรากันไปหั้นแหละ
อ๋อโดย
อ๋อ อ๋ออันนี้เดาเฮือนน้องบ่เฮือนดังนี่
บ่ ของเพิ่นเบิดแล้วแหละ ถ้าตกแลงเดือนหนึ่งเพิ่นก็สิมาเอาเบิดแล้วแหละ
โอ้เพิ่นก็สิมาเอาเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ได้มอบให้น้องเนาะ
บ่
คือเพิ่นเฮ็ดเนาะว่าซั่นซะอย่าของเพิ่นก็ให้เพิ่น
อืม
แม่น
โดย
ของเราก็หาสร้างเอาใหม่เนาะ
แม่น
อยู่สบายได้เป็นเรือนเราเองเราสร้างมาเองนี่
โดย
โดยดีแล้วล่ะเพิ่นก็ได้ เนาะว่าใดก็ได้ได้นั่นสาวหลายอินดี้ มีหยังสิถามทางน้องเพิ่นอีกบ่
จังว่านี่แหละเนาะหัวศิรัต
ก็มื้อนี้ก็เนาะมาถามไถ่เพิ่นซื่อๆแวะมาเบิ่งมาเยี่ยมยามว่าซั่นซะ
โดย
ทางน้องก็สบายดีอยู่เนาะอยู่ดี
โดย
อือฮึ มีแต่ว่าอัน
เรื่อง มีแต่เพิ่นเนาะอันหยังก็ ลำบากเรื่องไฟคันมีโซลาร์เซลล์ก็คือสิง่ายเนาะว่า
โดย ก็น่าจะ
คือสิดีเนาะ
ง่ายขึ้นโดย
แบบ การใช้ชีวิตเราก็คือสิดีขึ้น
มีซะเอาหยังก็
โดย
ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์บ่หรือว่าก๊อกน้ำนี่
แม่น
ตัวนี้ตัวลำบากว่าซั่นซะ
โดย
โดยเอามีหยังสิถามเติมบ่อันสาวหลายอินดี้
โดยก็บ่มีแหล้วเนาะบัดนี้จบแล้วเนาะ
บ่มีก็โอเคเนาะซั่นก็จึงบ่าวสิลัดกับสาวอันหลาน้อยอินดี้เนาะว่าซั่นซะ
โดย
รบกวนเวลาน้องเป็นเวลาก็ โดนนานพอสมควรแล้วว่าซั่น เรื่องราวก็คือถามกันไปหั้นแหละ ก็ถามแบบแถวที่แบบ บ่าวสิลัดจังฮู้หั้นเนาะอันนั้นที่ไปที่มาของเพิ่นเพิ่นก็บอกให้แล้ว บ่าวสิลัดก็สิบ่รบกวนน้องเพิ่นแล้วว่าซั่นซะ ก็สิขอตัวลาน้องเพิ่นมื้อนี้เนาะ โดยสบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
ก็โอเคเนาะพี่น้องซึ่งบ่าวสิลัดก็ได้อันโอ้ลมหรือว่า ถามไถ่เรื่องน้องเพิ่นนี่แหละมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามน้องเพิ่นมื้อนี้ก็ได้บ่ได้มาหยังดอก บ่ได้แม่นว่ามาสัมภาษณ์แบบว่าน้องอยากได้คู่อยากได้หยังบ่แม่นเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดได้ ก็มาถามไถ่ทางน้องเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอยู่จังได๋คุมื้อนี้ ข้าวน้ำสำปลาเพิ่นจั่งใดกุมอยู่กุมกินบ่ว่าซั่น ซึ่งน้องเพิ่นก็บอกให้แล้วเนาะ นี่ก็เป็นเฮือนเนาะเพิ่นน่ะ เป็นทั้งเฮือนเป็นทั้งเถียงนาของน้องเพิ่น ซึ่งน้องเพิ่นเองก็ขาดแคลนเรื่องน้ำ เรื่องน้ำมันก็เรื่องงานไฟฟ้าเพิ่นว่าก็อยากลำบากหน่อยนึง นาเพิ่นก็ไกลพอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ยผู้เบิ่งทางมาก็นั่นจะแม่นเหล้าเนาะ บ่นะใส่ข้าวเพิ่นนี่แหละว่าซั่นซะ นี่พ่อพี่น้องเด้อเบิ่งนำกัน เพิ่นว่าเป็นทั้งเฮือนแล้วก็ เป็นทางอันนาเพิ่นว่าก็หลังเดียวกันเนาะเพิ่นนั่นฮุบเพิ่นย้ายมาจากบ้านเพิ่นแหละมาอยู่นาประจำเลยเพิ่นว่าโดย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นนา ทางนาน้องเพิ่นว่าซั่นซะ นี่เด้อพี่น้อง โดยนามันก็ ห่มเย็นนะพี่น้องนี่อันนี้ก็คือต้นมะกะทันผมว่า หรือว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นก็หยังก็พุทราบ่ประมาณนั้นแหละเพราะสิก็บ่เก่งเรื่องภาษาไทยปานใด <laughs> ก็คร่าวๆให้เนาะ ก็โอเคพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวศิลาก็สิขอลากลับก่อนว่าซั่น ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวศิลานี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวศิลาที่คลิปถัดต่อไปนั่นเองเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้นี่เด้อ ก็อยากอวยพรเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามก็ อยากให้เพิ่นเนาะมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงว่าซั่นให้ร่ำให้รวย รวยส่ำใดให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็บ่าวศิลาจะขอกล่าวคำว่าสบายดี